เอ่อเรื่องที่สองเนี่ยเอาความบังเอิญประเทศไทยกับโควิดก่อนแล้วกันนะพี่น้องนะ นะครับ โควิดกับประเทศไทยนะครับ คือเรื่องของเรื่องคือว่า มันเป็นเรื่องน่าแปลกว่าทำไมประเทศไทยเนี่ย ถ้าให้คะแนน การปฏิบัติการนะครับ ให้คะแนนการปฏิบัติการเนี่ย สอบตกนะครับ ต้องว่าสอบตกเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเนี่ยนะตั้งแต่รู้ว่ามันมีการติดในเราเป็นประเทศแรกที่นะมีคนมีนะ พบคนจีนที่ติดเนี่ยนะครับอยู่นอกประเทศนะ นะครับ แล้ว จากนั้นเราเนี่ยแทนที่จะปิดประเทศเหมือนที่คนอื่นเขาทำนะ กลับกลายเป็นว่าเราเปิดประเทศเปิดรับเปิดรับเปิดรับแล้วก็อ้างว่ามีการกรองแต่ว่าปล่อยคนหลุดไปเยอะแยะมากซึ่งเราเห็นนะครับ เอ่อแล้ว ปรากฏว่ามันคนติดยอดคนติดกับยอดคน ตายเนี่ยบังเอิญว่ามัน มันน้อยอะนะครับจนกระทั่งคนมองว่ามันเป็นความสำเร็จนะครับเป็นความสำเร็จ เดี๋ยวสักครู่พี่น้องครับแป๊บนึงครับ มองว่าเป็นความสำเร็จ นะครับ ผมก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นแน่สำหรับประเทศไทยเราเนี่ย มันมีอะไรฟลุกเหรอ อะไรบังเอิญเหรอ ผมก็พยายามไปศึกษาว่าการ เดี๋ยวสักครู่พี่น้องครับแป๊บนึงครับ โอเคครับผมก็ไปดูว่า ทำไมนะ มันถึงเป็นอย่างนี้ แล้วมันมีตัวแปรอะไรที่มันเกี่ยวข้องบ้างนะครับ ก็ไปพบว่านะ มันเริ่มมีการมองกันว่าเออเขตร้อนนะเขตร้อนนี่มันคนติดน้อยแต่ว่าเราไปดูเนี่ยมันก็มีประเทศอย่างสิงคโปร์อย่างมาเลเซียคนติดก็ไม่น้อยมากกว่าเรา มันไม่น่าจะใช่มั้ง แล้วเขาก็บอกมีการศึกษากันต่อว่าแดดนะนะ คนวิตามินดีเนี่ย มันอยู่ในแดดนะ แล้วก็อยู่ในอาหาร บางประเภท เป็นไปได้ไหมว่าอาหารที่มีวิตามินดีเนี่ยนะ วิตามินดีบ้านเราเนี่ยนะ วิตามินดีเนี่ย มันอยู่ในอะไรบ้างใช่ไหมครับเราก็ไปไล่ดูเนี่ยนะ วิตามินที่ถูกลืมเนี่ย นะ มันอยู่ในเนื้อปลาต่างๆนะครับอยู่ในเห็ดนะ มีอะไรบ้างอ่ะ แป๊บนะครับพืชพันธุ์ธัญญาหารที่มีแหล่งวิตามินดีนะ เขาบอกว่ามีแสงแดดนะเนี่ยก็บอกเออบ้านเรานี่มันมี ยู วี นะแสงแดด นะครับ เนี่ยคนออกแดดบ้านเราแดดนี่มากมายเลยนะครับ ในปลานะที่มีไขมันสูงเช่นปลาแซลมอนปลาทูน่าปลาทูปลาซาดีนไข่ นมที่มีการเสริมวิตามินดี ถ้ามองอย่างนี้บ้านเราเนี่ยมันได้อาจจะได้จากแสง ยู วี หรือเปล่าเนี่ย นะ เออ เนี่ย ก็เลยมานั่งนึกเอออาจอ่ะนี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าคนไทยแล้วในส่วนใหญ่นี่ฉีดไอ้ วัคซีนวัณโรคหรือ ที บี เนี่ย พอฉีดปุ๊บเนี่ยมันก็ธรรมชาติของโควิดโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเป็นโรคเกี่ยวกับปอดอยู่แล้วนะครับ นะ มันก็อาจจะมีส่วนก็ได้ว่าภูมิต้านทานตรงนี้มันช่วยแล้วก็เหมือนเช่นกันว่าทางแอฟริกาเนี่ย ก็คนก็ติดน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไปฉีดโรคตรงนี้หมดฝรั่งเนี่ยเขาฉลาดเขาไม่ยอมฉีดเขาบอกว่าเฮ้ยโรคเนี่ยมันมันเกิดเฉพาะประเทศที่ด้อยพัฒนาเพราะยากจนกันมากๆสุขอนามัยไม่ค่อยดีนะ นะ เอ่อ ก็ อาจจะเป็นไปได้นะ เป็นไปได้นะครับ แต่ว่ามีประเทศ อย่างเยอรมันนี่นะพี่น้องมีการฉีดเขาบอกนะในช่วงหนึ่งมันเกิด เหตุที่ทำให้เขาเนี่ยฉีดก็มีพลเมืองบางส่วนนะ ก็ทำให้เขาบอกยอดการติดการอะไรนี่มันจะน้อยลงมาหน่อยอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็ยังพิสูจน์กันไม่ได้ทั้งหมดผมก็ก็ลองเอามาประมวลนึกอาจจะใช่ อีกส่วนหนึ่งที่เขาบอกนะผมมานั่งดูแล้วเนี่ย แหล่ง ตัวที่ตัวที่นะเขาเรียกว่าช่วยให้การตาย มันลดลง นะมันน้อยลงหรือว่ามีภูมิโดยเฉพาะยิ่งเรื่องภูมิต้านทานเนี่ยมันมีสองตัวนะวิตามินซีกับวิตามิน เอ วิตามินซีเนี่ย นะครับ เราไม่ไม่ไม่แปลกใจเลยนะครับเพราะวิตามินซีเนี่ยอยู่ในผักผลไม้เราเนี่ยกิน เรียกว่ากิน อะไรนะมะนงมะนาวนะกินมะนาวกินส้มกินผักพืชผักต่างๆนะวิตามินซีเต็มไปหมด ก็เป็นไปได้เพราะเราในผลไม้มีเต็มไปหมดนะ นะ สามตัวเนี่ยที่ผมพูดถึงนี่นะวิตามิน A วิตามิน D แล้วก็วิตามิน C เนี่ย ปรากฏว่าทางการแพทย์มันมีนายแพทย์ คนหนึ่งนะแกไม่ใช่นายแพทย์เป็นด็อกเตอร์ นะทางด้านเคมี แล้วก็แกเรียนจบเอกที่ที่ เอ็ม ไอ ที ผมจำชื่อกันไม่ได้แล้วแต่ฟังสิ่งที่แกพูดเนี่ย แกบอกว่าสามตัวนี้จริงๆถ้ามันทำงานร่วมกันเนี่ย มันคือตัวที่ ช่วยได้เลย เขาบอกว่าคนที่ติดโควิดแล้วที่ตายแต่ตายโดยเฉพาะยิ่งใส่ ventilator แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าตายซะส่วนใหญ่เนี่ยนะ โดยเฉพาะที่นิวยอร์กเนี่ยเป็นอย่างนั้น สาเหตุก็เป็นเพราะว่า เวลาคนมันเกิดเหตุเนี่ยนะครับ มันเกิดการต่อสู้กันภายในโดยที่ นะไอตัวเชื้อโรคเนี่ยมันเข้าไปปุ๊บเนี่ยไอตัวโควิดเนี่ยเข้าไปแล้วมันไปทำให้ร่างกายเราเนี่ย overreact อ่ะคือแสดงอาการเกินเหตุเกินความจำเป็น พอเกินความจำเป็นปุ๊บก็นะ กลายเป็นว่าเกิดน้ำขึ้นในปอดของเหลวในปอดนะ แล้วของเหลวในปอดเนี่ยก็บอกพอใส่ ventilator เข้าไปเนี่ยมันเหมือนกับการเข้าไปเอาเอาแรงอัดเนี่ยออกซิเจนเนี่ยเข้าไปแล้วมันทำให้เกิดการอัดเข้าไปในปอด ก็เกิดการนะอึดอัดมากๆนะครับ จนกระทั่งนะเสียชีวิตเอาละมันซับซ้อนนะผมอธิบายได้ไม่เท่าที่เขาอธิบาย แต่ว่าเขาบอกว่า ถ้าคนที่นะอาการหนักแล้วนะครับจะต้องเข้าไปใส่ ventilator คือหายใจต้องช่วยหายใจเนี่ย ให้ใช้วิตามินซี นะ ในระดับที่สามารถจะใส่เข้าไปในไอ้ ไอ้ ยู วี อะนะไอ้เครื่องเขาเรียกอะไรนะบ้านเราท่อน้ำเกลือนั่นแหละนะ ใส่เข้าไปในปริมาณในโดสที่ที่มากพอแล้วมันจะช่วยนะ ทำให้การหมุนเวียนของออกซิเจนในปอดเนี่ยมันดีขึ้น แล้วก็นะ ลดน้ำไปด้วยนะเพราะฉะนั้นอัตราการตายจะลดลงแล้วจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าคนที่อาการจะเริ่มเป็นเริ่มเป็นเนี่ย ให้กินวิตามินซีเยอะๆนะถ้าไม่ซื้อวิตามินซีมากินเลยนะครับก็อาจจะเขาเรียกอะไรนะฮะก็เอาเอ่อ เอ่อ ผักผลไม้ที่มีวิตามินซีเยอะๆนะครับนะพวก แตงเอ่อพวกอะไรนะฝรั่งพวกส้มนะครับพวกมะนาวอะไรเงี้ยซึ่งพวกเรานี่กินเยอะ กินเยอะ เพราะอาจจะเป็นไปได้ว่านี่คือสาเหตุที่คนไทยเนี่ย นะครับติดกันน้อยกว่าหรือติดแล้วก็ไม่มีอาการเลยไม่รู้นะครับก็อยู่กันไปนะ หรือว่านะ ที บี อย่างที่ว่าวิตามิน A นะครับวิตามิน A เนี่ยนะมันก็มีอยู่ ในที่ต่างๆนะเราไปดูวิตามิน A ด้วยนะครับ วิตามิน A เนี่ยนะแหล่งของมันนะ มีประโยชน์เยอะเลยนะครับ แหล่งอาหารนะครับของวิตามิน A เราไปดูกันหน่อย อืม อ้าว ตับนะครับเมื่อตับนี่มีทั้งวิตามินดีก็รู้สึกจะมีด้วยนะครับ ตับปาปริก้าคือนะครับพริกนะ มันเทศแครอทนะครับผักใบเขียวเข้มต่างๆเช่นผักโขมผักกาดเขียวปลี นะสควอชนะครับ สมุนไพรอบแห้งเช่น พาสลีย์แห้งนะครับ ออริกาออริกาโนแห้งนะครับอืมผักกาดหอม แอปริคอตแห้งนะครับแคนตาลูปแหมพูดทั้งทีไม่เอาอาหารบ้านเรามั่งผักมีตั้งหลายอย่างแบบบ้านเรานะ นี่เล่นไม่ยอมเอามาเลย <laughs> นะอ่ะ ก็เนี่ยนะครับตัวนะสามสี่ตัวที่มีการพูดกันมาเนี่ยนะก็มีพวกนี้นะครับ วิตามินสามตัวเนี่ยนะ มันจะมีอะไรเป็นความบังเอิญตรงนี้หรือไม่เนี่ยนะครับอยากจะฝากนะคุณหมอทั้งหลายที่ฟังถ้าบังเอิญมาฟังเนี่ย อาจจะพอเข้าใจว่า วิตามินดีเนี่ยมันช่วยได้จริงๆยังไงนะครับ การอธิบายเนี่ยมันมีลึกๆแต่ว่าผมคงอธิบายความไม่ถ้าจะลงไปลึกไปศึกษาเนี่ยก็ต้องใช้คำพูดแทนเขาเนี่ย ไม่ได้แต่เขาบอกเลยนะหมอคนนี้เนี่ยเป็นคนอินเดียนะ แกก็ตอนนี้กำลังจะสมัครรู้สึกว่าอยากจะสมัครเป็น senator ของ แมสซาชูเซตส์นะครับ แต่ว่าไอการที่สีผิวเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยจะบอกว่านะมีคนไม่ค่อย เรียกว่าถูกทางพรรคนะ ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ถูกบีบว่างั้นแต่ถูกเบียดออก แกก็พยายามแต่เท่าที่ฟังแกเล่าเนี่ยผมว่ามันน่าสนใจเป็นไปได้ไหมว่า ไอ้สิ่งที่เรากินหรือสิ่งที่คุณหมอใช้เนี่ยหมอไทยเก่งนะฮะ ก็จะรู้เหมือนที่ผมรู้นี่หรือเปล่านะที่ที่ผมเรียนรู้มาเนี่ย ว่าจริงๆแล้วเนี่ย นะอาการที่มันเป็นหนักๆเนี่ยวิตามินซีมันช่วยต้านนะ ต้านอาการผิดปกติทั้งหมดที่เกิดขึ้นในร่างกายที่มันจะเกิดขึ้นในร่างกาย นะครับแล้ว พอมันต้านภูมิต้านทานวิตามิน เอ นี่ เขาบอกว่ามันไปเสริมผนังของนะในปอดอวัยวะภายในทำให้เชื้อโรคสอดเข้าไปยากส่วนวิตามินดีเนี่ยมันไปช่วยเสริมนะครับ เป็นตัวนะช่วยเชื่อมเรื่องต่างๆทำให้แมกนีเซียมอะไรทำงานอะไรเงี้ยซึ่งนะผมนี่ไม่ได้เรียนสายวิทย์ด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยการอธิบายมันจะไม่คล่องแต่ว่าเนี่ยผมก็สงสัยว่าหนึ่งเพราะว่า เราฉีด ที บี นะครับ สองก็คือเนี่ยมันมีวิตามินสามตัวเนี่ยซึ่งมันเป็นตัวที่จริงๆแล้วเนี่ยมันช่วยขับเคลื่อนระบบภายในแล้วก็หลีกเลี่ยงในเรื่องนะในเรื่องที่ทำให้มันเกิด นะ reaction ภายในได้นะและที่สุดแล้วเนี่ย เชื้อก็ติดยาก นะมีบางคนก็สงสัยบอกว่าเนี่ยอินเดียเนี่ยเพราะเขากินเครื่องเทศกินอะไรเยอะหรือเปล่าหรือไม่ค่อยติดอะไรเงี้ยก็เนี่ยก็เป็นเรื่องที่นะ ที่นะให้ความสนใจกันนะครับก็เลยเอามาเล่านะให้พี่น้องไปดูกันต่อแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นฐานให้เราได้รู้ว่าเออนะ อย่างนี้เนี่ยนะครับที่เรา นะไม่ติดมาเนี่ยแล้วโชคดีตอนนี้ นะครับ วันข้างหน้าถ้าเกิดมันมาอีกรอบนึงเนี่ยอาจจะไม่โชคดีก็ได้แล้วมันมีข่าวว่าเนี่ยเตรียมแล้วนะครับตอนนี้จีนจะเข้ามาแน่ๆนะ จีนเตรียมการไว้แล้วนักท่องเที่ยวสัญญากันไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะเลยว่าจะมาแน่ๆอันนี้ก็นะ ฝากนะครับ ก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็เลยเอามาพูดกันไว้ตอนนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ก็นะครับ <coughs> มาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับ